จงชื่นใจยินดี เมื่อผู้ไทยเสด็จมา รางยากับกางเขนทั้งอุโมงค์เป็นสำคัญ สรรเสริญองค์ท่านพระเยซู จงร้องบอกกล่าวว่า สิ้นพระชนม์ที่บนไม้กางเขนแล้วทรงเป็นขึ้นมา จงชื่นใจยินดี สุริชัยนามวิไล เมฆมืดมัวทั่วนภาทุกทำลายสิ้นไป สรรเสริญองค์ท่านพระเยซู จงร้องบอกกล่าวว่า สิ้นพระชนม์ที่บนไม้กางเขนแล้วทรงเป็นขึ้นมา จงชื่นใจยินดี องค์พระคริสต์ทรงรางวัลเมื่อทรงยกบาปโทษเราให้พ้นจากความตาย สรรเสริญองค์ท่านพระเยซู จงร้องบอกกล่าวว่า สิ้นพระชนม์ที่บนไม้กางเขนแล้วทรงเป็นขึ้นมา
จงชื่นใจยินดี พระเยซูทรงมีชัย เหนือความตายทำลายทั้งอาภัยให้สิ้นไป
สรรเสริญองค์ท่านพระเยซู จงร้องบอกกล่าวว่า สิ้นพระชนม์ที่บนไม้กางเขนแล้วทรงเป็นขึ้นมา จงชื่นใจยินดี พระประทับบนวิมาน แล้วจะมารับข้าในเวลาไม่ช้านาน สรรเสริญองค์ท่านพระเยซู จงร้องบอกกล่าวว่า สิ้นพระชนม์ที่บนไม้กางเขนแล้วทรงเป็นขึ้นมา
เอาพลังตบมือดังๆนะครับให้เราตบมือดังๆนะครับฮาเลลูยาอาเมน ครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับเสียงเพราะมากครับ ให้เราร้องฮาเลลูยาสามครั้งนะครับ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาครับขอบคุณพระเจ้าวันนี้เราควรจะชื่นชมยินดีนะครับในการนมัสการพระเจ้าในการติดตามพระเจ้านะครับ ก็ประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับสำหรับบ่ายนี้นะครับก็อยากให้พี่น้องมีส่วนร่วมกันนะครับ ก็เราจะมีไข่ต้มนะครับไปแจกแล้วก็มีใบปลิวมีการอวยพรตามละแวกนี้นะครับก็อยากให้พี่น้อง มีส่วนร่วมกันในการที่จะออกไปทักทายพี่น้องให้เราประกาศพระนามของพระเจ้านะครับว่าพระเยซูคริสต์เป็นผู้อยู่ความตายแล้วนะครับช่วงบ่ายนะครับเราจะไม่มีเรียนนะครับบ่ายโมงเราจะออกไปแจกไข่ละแวกนี้นะครับ แล้วก็อธิษฐานเผื่ออาจารย์ประเสริฐจำตาด้วยนะครับนะที่ท่านเดินทาง ประเทศออสเตรเลียนะครับอาจารย์คิทลีนเป็นผู้ take care นะครับนะ ก็สำหรับอาหารวันนี้นะคริสตจักรเลี้ยงนะครับ เลี้ยงนะครับครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับทุกท่านนะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานเผื่อนะผู้รับใช้พระเจ้าอธิษฐานเผื่อตัวเองด้วยนะครับที่เราจะฟังพระเจ้าของพระเจ้าให้เราร่วมออกเสียงด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าในเวลานี้ที่พวกหลายมีโอกาสเข้ามาร่วมกัน นมัสการยกย่องพระนามของพระองค์ขอพระองค์พาและอวยพรสำหรับผู้ที่จะแบ่งปันพระของพระเจ้าอวยพรแก่ท่านที่ท่านจะเป็นปากเป็นเสียงของพระองค์ในท่ามกลางที่รู้ว่าพระเจ้าที่ข้าพเจ้าเชื่อนั้นเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุดเป็นพระเจ้าทรงบารมีขอเจิมอวยพรแก่ท่านให้ท่านเป็นปากเป็นเสียงของพระองค์ให้ข้าพเจ้าทุกคนได้รับการฟื้นฟูรับการหนุนใจรับเข้าเข้าใจในเรื่องราวของพระองค์ขอพระองค์เทการฟื้นฟูที่มาจากพระองค์ขอการเปลี่ยนแปลงที่มาจากพระองค์ขอการเคลื่อนไหวขอการครอบครองขออวยพรผู้ทั้งหลายด้วยพระเจ้าและขออวยพรอาจารย์เจมส์เซขอท่านทำอวยพรสุขภาพท่านและอวยพรท่านที่จะเป็นเสียงที่เป็นเสียงที่สร้างสรรค์มาจากฟ้าสวรรค์พระองค์เจ้าข้าที่ทั้งหลายได้ยินได้ฟังแล้วจะไม่เหมือนเดิมพระเจ้าเราขออวยพรให้บัญชาการในการครอบครองที่มาจากพระองค์ขออวยพรพระองค์เจ้าพี่น้องทุกคนพระเจ้าที่นี่พระเจ้าที่ทุกคนพระเจ้าไม่ว่าหญิงหรือชายที่ได้รับการอวยพรที่มาจากพระองค์บางคนอาจจะเจ็บป่วยขอที่มาแตะต้องอวยพรสุขภาพด้วยให้แข็งแรงมีกำลังขึ้นพระองค์เจ้าเราฟังพระของพระองค์แล้วข้าพระองค์อธิษฐานเผื่อผู้รับใช้และพี่น้องทุกคนที่นี่ในนามของพระเยซูเจ้าอาเมนครับขอพระเจ้า